สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4018 SP นะคะ ตัวนี้กล้าพูดเลยว่าสภาพคือป้ายแดงเลยค่ะลูกค้า เหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ค่ะ ใบมีดดันดิน่านะคะ และด้านหลังเป็นโรตารี่จอบหมุนตาช้าง RX 165 นะคะ ลูกค้าดูค่ะ ที่โบกล้าพูดว่าเหมือนรถใหม่ลูกค้าดูสีใบมีดจาก ของใหม่นะคะ ยังไม่หลุดนะคะ ตัวนี้คือใช้งานน้อยมากๆนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยสำหรับ L4018 SP Special รุ่นใหม่ล่าสุดที่อยู่ในโชว์รูมตอนนี้ค่ะ มาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันเลย ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะ โบซูมให้ดูใกล้ๆทุกจุดเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ มาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึม ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงดูสีตามหัวน็อต มาร์กอยู่ครบไม่มีรอยสนิมน้ำกินสักจุดนะคะ นี่คือรถเดิมไม่เก็บสีนะคะ ไม่มีรอยแกะนะคะ เดิมๆทั้งหมดนะคะ มาร์กตรงที่เหยียบตรงเนี้ยยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยใหม่จากโรงงานสภาพป้ายแดงนะคะ L4018 SP Special ค่ะ รองรับน้ำมัน B10 ได้นะคะ สำหรับชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 90 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ลูกค้าใหม่มากๆ โอ้ยอยากให้ได้ไปใช้ คือถ้าทำนานี่เก็บไว้ใช้เองเลยนะคะ สวยมากๆ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ สะดวกต่อการใช้งานค่ะ ท่านใดที่เป็นมือใหม่หัดขับโบแนะนำเลย น่าใช้มากๆนะคะ สีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ มีรอยถลอกนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ เบาะไม่มีตำหนิขาดนะคะ มาร์กตามหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวนี้รถยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ โบมารีวิวให้ดูแต่เช้าเลยวันนี้ อยากให้ได้กันไปใช้ค่ะ หลังคาคู่ตัวไม่แตกไม่ร้าวค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าเป็นยางยี่ห้อดันลอปนะคะ สภาพสวยลูกค้าหนวดยางจากของใหม่ยังไม่หลุดลอกนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูก่อน นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยสนิมน้ำนะคะ มาร์กอยู่ครบนะคะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ เป็นยางยี่ห้อดันลอปค่ะ ลูกค้าซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ หนวดยางจากของใหม่นี่คือยังไม่หลุดลอกนะคะ นี่คือยางคู่ตัวของรถมาจากบริษัทนะคะ ใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าอยากให้ได้ไปใช้ค่ะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ นี่คือสีเดิมทั้งหมด รอยมาร์กอยู่ครบนะคะ จากของใหม่นะคะ ใครหาอยู่รีบจับจองกันนะคะ รุ่นนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถค่ะ ตามแขนยกไม่มีรอยออกรอยดามแน่นอน มาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ สภาพสวยสีเดิมจากโรงงาน 100% ไม่มีตำหนิสักจุดนะคะ บอกเลยว่ารถใหม่ใช้งานน้อยมากๆ 90 ชั่วโมงเท่านั้น มาพร้อมโรตารี่ RX 165 ตาช้างสภาพสวยใหม่เช่นกันค่ะ สำหรับตัวนี้ป้ายทะเบียนค่ะตจ 2715 ลพบุรีนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งป้ายทะเบียนโบมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอน 100% ค่ะ ยางดอกเต็มทั้ง 4 เส้น หนวดยางจากของใหม่ยังไม่หลุดลอกสักจุดนะคะ ซูมกันให้ดูใกล้ๆกันไปเลยนะคะ กระทะล้อสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดค่ะ สวยๆเดิมๆสภาพ 99% เหมือนรถใหม่แบบนี้นะคะ ราคาดีมากๆนะคะสำหรับ L4018SP ค่ะ ตัวนี้ L4018SP Special นะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ ใบมีดดันดีน่าและโรตารี่จอบหมุนตาช้างราคาอยู่ที่ 518,000 บาทเท่านั้นค่ะ 518,000 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ท่านใดที่สนใจโทรสอบถามได้เลย 0819136451 นะคะ หรือว่าถ้าอยู่ไกลจริงๆ ไม่สะดวกมาดูรถสามารถโอนจองโอนมัดจำได้นะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยสนใจโทรได้เลย 0819136451 ค่ะ โอ๊ค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ คูโบต้า L4018SP สภาพป้ายแดงตัวนี้กันค่ะ